สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ค่ะ วันนี้นะคะ แม่ควานนะคะก็ได้มีของมาฝากนะคะ เป็นกล้วยนะคะ มาฝากนะคะ สาวสวยนะคะ สาวสวยนะคะ สาวน้อยร้อยลีลานะคะ น้องพรทิพย์นะคะ วันนี้นะคะจะพาแม่แม่ FC นะคะ ไปดูความเป็นอยู่นะคะของน้องพรทิพย์นะคะ ว่าอยู่แบบไหนมีอาหารไหมนะคะ จะนำพาแม่แม่ FC นะคะ ไปดูความน่ารักนะคะ ไปดูการกินของน้องพรทิพย์กันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะตามกันไปดูเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ถึงนะคะถึงที่หลับที่นอนของน้องพรทิพย์แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ หน้าทางเข้านะคะ ไปหาน้องพรทิพย์นะคะ นี่คงจะเป็นอาหารนะคะ อาหารของน้องพรทิพย์นะคะ มีสับปะรดนะคะ มีต้นกล้วย มีก้านมะพร้าวนะคะ ที่ควานมอสนะคะได้ ไปนำหาไปหามาให้น้องพรทิพย์นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็น บริเวณนะคะ ทุ่งนานะคะ แต่ตรงนี้นะคะก็เป็นที่ปลูกหญ้านะคะ เจ้าของของน้องพรทิพย์นะคะ กับควานมอสนะคะ ก็ได้นำหญ้านะคะ มาปลูกตรงนี้นะคะ นะคะ มาปลูกตรงนี้นะคะ เพื่อจะได้ ผลผลิตนะคะ ให้กับน้องพรทิพย์ได้กินนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องพรทิพย์นะคะก็ อยู่ในวัยกินนะคะ อยู่ในวัยกินวัยนอนนะคะ เพราะว่าเป็นช้างที่กำลังจะเจริญเติบโตนะคะเพิ่งเป็นจะเริ่มเป็นสาวนะคะ ก็เลยต้องหาผลผลิตไว้นะคะ ปลูกหญ้าไว้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะแม่ควานนะคะก็มีกล้วยนะคะ นี่นะคะ มาฝากนะคะ สาวน้อยร้อยลีลาของเรานะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะพา แม่แม่ FC นะคะ เดินนะคะ เดิน ไปหาน้องพรทิพย์นะคะ เสียงนะคะ ได้ยินเสียงแจ้วๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ควานก็จะ พาพี่ FC เดินนะคะ ตรงนี้นะคะร่มรื่นมากนะคะ น้องพรทิพย์ก็มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ได้อยู่ นะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงสาวน้อยไหมคะ ได้ยินเสียงสาวน้อยไหมคะแม่แม่ โอ้นะคะ มาเจอควานมอสพอดีเลยนะคะ เป็นอะไรเนาะเสียงร้องอะไรเนาะ ดีใจเหรอคะ นะคะ ย้อนแสงหน่อยนะคะแม่แม่ FC เดี๋ยวแม่ควานจะถ่ายตรงที่ไม่ค่อยย้อนแสงเนาะ นี่นะคะ น้องพรทิพย์นะคะ ร้องอะไรคะร้องอะไรคะควานมอส
ร้องประจำครับอย่างนี้ครับ
ร้องประจำนะคะ
ขาสวยแล้วเสียงขาดิ เอ้ยเสียง
โอ้เสียง น่ารักมากเลย จะไปไหนคะพรทิพย์ วันนี้มีกล้วยมาฝากนะคะ
เฮ้ย
นะคะ ควานมอสก็กำลังจะป้อนกล้วย กำลังจะป้อนกล้วยนะคะ นะคะที่น้องพรทิพย์อยู่นะคะเป็นธรรมชาติมากนะคะไม่ร้อนนะคะต้นไม้ใหญ่นะคะ เป็นที่ของน้องพรทิพย์เองเหรอคะ
ครับ
เป็นที่ของ น้องพรทิพย์เองนะคะ เป็นสวนนะคะพูดภาษาบ้านๆก็เป็นสวนนะคะ มีต้นไม้ร่มรื่นนะคะ ตอนนี้นะคะ คนมอสจะพาน้องพรทิพย์ไปไหนคะนี่
อาบน้ำกินน้ำครับผมมาเลยมาเลยมาเลย
อยู่ อ๋ออาบน้ำกินน้ำนะคะ
ขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณค่ะสวย ขาดีขาดำโบโบสูงขาสวยเร็วเสียง
ทักทายแม่แม่ FC ด้วยนะคะ มีการขอบคุณด้วยนะคะได้กินกล้วยนะคะน้องพรทิพย์นะคะปีนี้ก็สูงขึ้นนะคะเป็นวัยที่เจริญเติบโตกำลังกินกำลังนอนนะคะกำลัง หิวทุกอย่างนะคะ น้องพรทิพย์นะคะ แต่ว่าน้องพรทิพย์อายุไล่เลี่ยกับภูผา เนาะใช่ไหมควานมอส
ครับผม
แต่ว่าน้องภูผาจะสูงกว่า จะเจริญกว่าเนาะ
ช้างผู้โตเร็วครับ
ช้างเพศผู้จะโตเร็วกว่าเพศเมียนะคะ เหมือนคนเนาะคนจะถ้าอายุตอนเด็กๆนะคะผู้หญิง กับผู้ชายก็จะความเจริญเติบโตก็ต่างกัน นะคะ ระหว่างทางนะคะระหว่างป้อนกล้วยนะคะควานมอสนะคะ ก็จะ พาน้องพรทิพย์กินไปด้วยนะคะเดินเล่นไปด้วยนะคะ จะได้ ไม่เครียดนะคะ เด็กๆเนาะ กำลังเป็นสาวนะคะ นี่นะคะ กินเก่งไหมคะควานมอส
เก่งครับผม ได้ครับกินมาเยอะแล้ว
เก่งมากนะคะ สาวน้อยร้อยลีลา นะคะนี่ติดควานมอสมากเลยนะคะ ควานมอสก็ได้มาเป็น ควานนะคะให้กับน้องพรทิพย์นะคะ ดูแลน้องพรทิพย์ดีมากนะคะควานมอสเป็นควานที่รักช้างนะคะถ้าได้ดูแลเชือกไหนนะคะก็ น้องเขาจะดูแลเป็นพิเศษนะคะเขาก็จะดูแลเต็มที่นะคะ เขาก็จะดูแลเอาใจใส่ดีมากๆนะคะในการอยู่การกินนะคะซึ่ง ควานนะคะ เจ้าของนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ตามที่แม่ควานดูอยู่นะคะ น้องจะทำทุกอย่างนะคะ น้องๆทำด้วยใจนะคะ ถ้าได้ขอน้องๆเขารักช้างนะคะ แต่พ่ออู๊ดว่าให้ไปเลี้ยงอุ้มบุญอยู่นะ
อุ้มบุญนาโน หลายเชือกครับ
นานหลายๆเชือกก็ทักมาหาควานมอสนะคะว่า ให้ไปดูแลช่วยใช่ไหมแต่ควานมอสก็บอกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนเนาะ
ครับ ครับยัง
ค่ะ
ติดทางนี้
ค่ะยังอยู่น้องพรทิพย์อยู่นะคะ แต่น้องเป็น แบบเป็นควานที่ดูแลดีจริงๆนะคะที่ตามที่แม่ควานได้สัมผัสนะคะ ควานก๊อฟเนี่ยก็โอเคนะคะ ดูแลดีนะคะ น้องตาลก็โอเคนะคะ แล้วก็
เอาไปค่ะสวย
น้องเอ็กก็โอเคเลยนะคะ
ขาดิ บายหน่อยบาย
คือเขาดูแลใจใส่ดีมาก
บายดิ บายดิบาย บายดิบาย
สั่งได้นะคะ สั่งได้นะคะ สั่งได้ทุกท่า
ยืนยืน ยืนยืน
ยืนหน่อยลูกยืนหน่อยลูก
ยืน
โอ้เก่งๆนะคะนี่ได้กินกล้วยแล้วทำได้ทุกอย่างนะคะ
เอารางวัลเด้อเอามารางวัลเด้อเอารางวัลเด้อสวัสดีค่ะสวยสวัสดีค่ะดิสวยเด้อยืน
ได้กินกล้วยทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ สาวหลานะคะ สาวหลาแห่งบ้านทลาดนะคะ สาวน้อยร้อยลีลานะคะ ฝากแม่แม่ FC นะคะ
ยกขายก
เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
ยกยกยก
ขอขอบคุณนะคะที่ แบ่งกล้วยมาให้ น้องพรทิพย์ด้วยนะคะ แม่แม่ FC นะคะ
ทุกคนสูงทุกคนสูง ทุกคน
กำลังหัดนะคะกำลังหัดให้ทำ แต่เสียงนี่มาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เสียงนี่ เสียงที่หล่อเสียงที่สวยนะคะ ที่เป็นเสียงน่ารักนะคะ มีพรทิพย์กับพายประกายแก้วนะคะ แล้วก็พายภูผานะคะ น้ำหวานเขาจะเป็นเสียงออกแหบๆนะคะ น้ำหวาน เสียงจะไม่ดัง นะคะทำท่าใหม่สวยๆหน่อยลูกทำท่าโชว์แม่แม่
ขอมาเร็ว เอาทางนี้เข้าขอหัวพอเร็ว
FC หน่อย
ขอดีเคาะขอดีเคาะขอดี
ข้อหัวพ่อ พ่อควานนะคะ
ขาน้ำไปได้ดีขาน้ำ
นะคะ ไปอาบน้ำที่ไหนคะควานมอส
อยู่ที่บ้านครับ
อยู่ที่บ้านเลยเหรอคะ
ครับ
เดินไปใช่ไหมคะ
ครับ
เดินไปแล้วก็เดินกลับโอ้
ครับ
ออกกำลังกายไปด้วยเนาะ
ออกกำลังกายไปด้วย
ไป เดี๋ยวไปส่งครึ่งทางนะคะ ไปเลย ไปแล้วนะคะ เชื่อฟังควานมากนะคะ น่ารักนะคะ สาวน้อยร้อยลีลา ฉายาเขานะคะ ฝากแม่แม่ FC นะคะ เป็นกำลังใจให้สาวหลานะคะ สาวหลาพรทิพย์นะคะวัยกำลังโตนะคะวัยกำลังกินกำลังนอนนะคะ วัยกำลังเล่นขี้เล่นนะคะ ได้หลายลีลาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะสาวหลานะคะ ก็จะไป อาบน้ำกินน้ำที่บ้านตัวเองนะคะ นี่ท่าให้ พ่อควานนั่งนะคะ ไปแล้วนะคะ เดินไปแล้วนะคะ เดินไปแล้วก็เดินกลับเนาะควาญมอสเนาะ ค่ะ เดี๋ยวออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ฝากแม่แม่ FC นะคะ เป็นกำลังใจให้สาวหล้าพรทิพย์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องพังน้ำหวานด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ คือหนึ่งกำลังใจนะคะ แม่ควาญจะได้ทำคลิปดีๆ มาให้แม่แม่ FC ได้ดูได้ชมกันนะคะ ถึงความน่ารักของน้องช้างแต่ละเชือกของบ้านท่าลาดนะคะ แม่ควาญจะไปถ่ายให้ครบทุกเชือกนะคะ ไปดูวิถีชีวิตการเป็นอยู่นะคะ ของควาญช้างแต่ละเชือกนะคะ ให้แม่แม่ FC ได้ดูนะคะ ฝากแม่ FC ด้วยนะคะ อย่าข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เพื่อได้เป็นค่าขนมของน้องช้างของพังน้ำหวานนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควาญนะคะ ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากแม่แม่ FC ด้วยนะคะ แม่ควาญก็กล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ